นบ พูดดิ
อืม
พูด
อิ่มยัง อันนี้อายุเท่าไหร่นะ ประมาณสองเดือน
เกิดยี่สิบสี่มีนา
เริ่มกินนม กินนมเก่งอะครับ เริ่มหามองหา syringe ละ แล้วก็เริ่มเชื่องมือละ พอหยิบ syringe ขึ้นมานี่ก็วิ่งตามละ เดี๋ยวพอกินอิ่มก็จะเล่นแป๊บนึงแล้วก็จะนอนเหมือนเด็กอะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ถามว่ามาโมเสสเลี้ยงยากไหม ไม่ยากครับ ลักษณะการเลี้ยงก็เหมือนเลี้ยงกระรอกครับ ถ้าเป็นเคสที่ไม่เคยเลี้ยงสัตว์แบบนี้มาก่อน ผมก็แนะนำให้หากระรอกหรือว่าชูก้ามาเลี้ยงก่อน เพราะว่าราคาค่อนข้างถูก แล้วเราจะได้รู้วิธีการป้อน รู้จังหวะการป้อน มันก็จะง่ายกว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะได้ไม่เสียดาย พอมีความชำนาญในเรื่องของการป้อนการดูแล แล้วก็ค่อยมาจับมาโมเสส ก็ใช่แบบนี้ครับ ก็ตอนเด็กๆก็จะกินนมทีหน่อยทุกสองชั่วโมงก็ป้อนนะครับ ถ้ามีเวลาป้อนนะครับ แต่ว่าโตขึ้นก็จะ ก็จะวันละ สามถึงสี่ ครั้ง แล้วก็เสริมเป็นพวกหนอน แล้วก็ผลไม้ ผลไม้ที่กินตอนนี้ที่กินได้ก็คือน่าจะเป็นพวกกล้วยน้ำว้าครับ แล้วก็
มะม่วง
มะม่วงสุกครับ
ที่มีรสหวาน
แล้วก็ผลไม้ที่ย่อยยากก็อย่าเพิ่งให้น้องกินพวกเงาะ เอ่อ ขนุนอย่างเงี้ยครับ คือน้องเขาจะกินแหละ แต่ว่าเราอย่าให้น้องเขากินเยอะ เพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่ย่อยยาก ก็จะเริ่มด้วยกล้วยน้ำว้าสุกกับมะม่วง หรือไม่ก็มะละกอไปก่อน แต่ว่าหลักๆแล้วตามธรรมชาติแล้วมาโมเสสเป็นสัตว์กินแมลงด้วย กินผลไม้ด้วย เพราะฉะนั้น
ยางไม้
ก็ควรจะ ควรจะมีเสริมทั้ง เอ่อ โปรตีนจาก จาก เอ่อ เนื้อสัตว์ให้น้องเข้าไปด้วยนะครับ ก็ป้อนไม่ยากครับ แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ๆผมแนะนำให้เป็นไซลิงใหม่ทุกครั้ง เพราะว่าไซลิงที่ใช้ไปนานแล้วยางมันจะฝืด มันจะกดไม่ไป เวลากดแรงๆแล้วเดี๋ยวมันพุ่งเข้าใส่น้องจะสำลัก นี่ครับ ถ้าเราใช้เวลาเล่นกับเขาแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับ ยังไงก็ติดครับ ยังไงก็เชื่อง ไม่ต้องกลัวน้องจะกัดเลย อาจจะมีแบบว่าแทะๆบ้างครับ แต่ว่าน้องเขาไม่ได้ตั้งใจจะกัดจริงอะ เพราะว่าใช้วิธีการแทะๆ เห็นไหมลูก